สวัสดีจ้าเราเม็กกี้และนี่คือ channel นัทแซ ค่ะทุกคนวันนี้เรามาต่อกันแล้วจากคลิป unbox เม็กกี้ก็เลยซื้อของแต่งห้องมาค่ะทุกคน น้องโดนกรีดนะคะ ตรงนี้ อุ้ยเอาไม่ออก มันเป็นตะเลิกมันเป็นกองมันเมกินเวลากูรู้แล้วทำไมคนเขาถึงชอบแต่งห้องกัน แกะพัสดุก็สนุกแล้วนะ ปริติใจ ว้ายน่ารัก ซึ่งเดี๋ยววันนี้เราจะมาแต่งห้องกันนะคะ ก็ถ้าเกิดว่าใครอยากได้ของที่เม็กกี้สั่งมาซื้อมานะคะ ก็สามารถไปซื้อตามได้ที่ description ด้านล่างนะคะ เดี๋ยวเม็กกี้จะแปะให้ในคลิปนี้อีกครั้งหนึ่งนะคะสำหรับใครที่มาดูคลิปนี้นะคะ จะได้ไม่ต้องน้อยใจคนคลิปก่อนหน้านี้นะคะเม็กกี้ได้วางแผนไว้แล้วนะคะ ว่าเม็กกี้จะจัดอะไรไว้ตรงไหนบ้าง แผนของเม็กกี้นะคะ ก็จะเป็นประมาณนี้ นะคะ งงไหมถ้าดูแบบนั้นแล้วงงก็เดี๋ยวเมกกี้จะลองพาเดินดูคร่าวๆก่อนละกันนะ ตรงหัวเตียงตรงนี้นะคะ เดี๋ยวเมกกี้จะเอาพวกผ้าห่มแล้วก็หมอนนะออกนะคะ แล้วก็เอาต้นไม้อะวางไว้ตรงหัวเตียงตรงด้านหลังแอม ซึ่งก็จะเป็นต้นน้องไทรใบสักที่เราได้ซื้อมาจากคลิปที่แล้ว คือเราวางไว้คร่าวๆเรายังไม่แน่ใจว่ามันจะออกมาเป็นยังไงอะนะก็ต้องรอดูกันละกันเนาะค่อยๆดูไปเรื่อยๆ ต่อมาจะมาในส่วนของโต๊ะนะคะ ซึ่งโต๊ะเมกกี้อะคิดไว้แล้วว่าเดี๋ยวตรงเนี้ยเราจะเอาขวดแก้วนะคะ เป็นขวดแก้วที่เมกกี้มีอยู่แล้วนะคะมาวางตรงนี้แล้วก็ใส่น้องดอกยิปโซไว้ตรงนี้เป็นดอกไม้ แล้วก็ตรงนี้นะคะ ที่เป็นชั้นว่างๆเดี๋ยวเมกกี้จะใส่ต้นไม้ปลอมที่เป็นต้นไม้เล็กๆเดี๋ยวตรงนี้เราจะเปลี่ยนใหม่หมดเลย เป็นใส่โปสการ์ดพูดถึงโปสการ์ดโปสการ์ดเมกกี้จะมาใส่มุมนี้ด้วย มุมตรงมุมกีตาร์นะคะ เป็นพวกโปสการ์ดสีน่าจะสีเข้มนะคือถ้าทุกคนเห็นอะห้องเมกกี้อะมันเคยโดนสกอตเทปกินมาก่อนนะคะ มันจะเป็นรอยสกอตเทปแบบนี้ แล้วก็เดี๋ยวประตูนะคะ เดี๋ยวจะเอาโปสการ์ดมาแปะเหมือนกัน ก็เดี๋ยวรอดูแล้วกันว่าว่าห้องโดยรวมมันจะออกมาเป็นยังไงมุมนี้ได้ไหมก็เดี๋ยวมารอดูแล้วกันนะคะว่าห้องโดยรวมมันจะออกมาเป็นยังไงนะคะ คลิปนี้จะเป็นคลิปแนวแบบอ่า satisfy นิดนึงคือเป็นคลิปแนวแบบสบายใจดูแล้วแบบชิลๆดูแล้วแบบเอออยากแต่งห้องเหมือนกันเดี๋ยวทุกคนจะได้ดูกันในคลิปนี้นะคะ ถ้าพร้อมแล้วก็ไปเริ่มกันเลยก่อนที่แสงมันจะหมดนะคะ ห้องน้อยๆของมิกกี้ซึ่งมิกกี้รู้สึกว่ามันน่ารักอ่ะมันแบบมันมีความเพิ่มสีสันให้กับห้องเรามากขึ้นนะคะรวมถึงน้องต้นไม้คือแบบมิกกี้อยากคิดไว้ว่าถ้าตื่นขึ้นมาแล้วมาเห็นอ่ะก็จะได้แบบเออเห็นต้นไม้เห็นสีเขียวเลยอะไรแบบนี้แล้วก็ตรงนี้ใช่ไหมที่เป็นแบบตรงข้างหัวเตียงอ่ะตรงเนี้ยก็ตั้งใจแปะไว้เพื่อแบบเวลาเราตื่นขึ้นมาอย่างนี้ใช่ป่ะเราก็จะได้เห็นแบบทุกเช้าอะไรแบบนี้นะคะแล้วก็ตรงโต๊ะที่เป็นโต๊ะทำงานก็จะมีแบบพวกคำที่มันทำให้เราไม่ผัดวันประกันพรุ่งอะนะก็ do it now sometimes later becomes never อะไรอย่างงี้ใช่ไหมแล้วก็ตรงประตูนะคะเมกกี้ก็แปะว่าให้แบบเหมือนกับวันนี้เป็นวันที่ดีอะไรประมาณนี้นะคะ ซึ่งมีสีสันมากขึ้นแล้วก็มีกำลังใจมากขึ้นซึ่งคลิปนี้มันอาจจะแบบว่าไม่ได้แบบมีอะไรมากมายนะคะเมกกี้แค่อยากบอกบันทึกเฉยๆว่าเออครั้งหนึ่งเมกกี้เคยลงทุนซื้อของมาแต่งห้องเอาง่ายๆว่าน้องต้นไม้กับน้องยิปโซเนี่ยคือเป็นแบบอะไรที่กินขาดมากๆเลยเมกกี้ชอบมากก็ถ้าเกิดว่ายังไงก็อย่าลืมกดไลค์ถ้าคุณชอบคลิปนี้อย่าลืม subscribe เพื่อพบกันใหม่สำหรับวันนี้นะคะสวัสดีค่ะบ๊ายบาย